สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ พบกับท่านผู้ชมตั้งแต่เช้าเลยครับวันนี้ 25 มิถุนายน 2565 ตี 5:45 นาทีครับ นำกำหนดโอนเงิน 1,000 บาทค่าบริการอสม.มีการอัปเดตใหม่ มาเล่าให้ฟังครับ ปีงบประมาณ 2565 เหลืออีก 4 เดือนครับคือเดือนค่าบริการของเดือนมิถุนากรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ยจะโอนวันไหนบ้าง มีการอัปเดตดังนี้ครับ ค่าบริการของเดือนมิถุนายนนะครับ เดิมเขาจะโอนวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับอัปเดตล่าสุดวันโอนคือวันที่ 12 กรกฎาคม 65 โอน 1,000 บาทนะครับ ค่าบริการของเดือนกรกฎาคม โอนวันที่ 15 สิงหาคม 65 นะครับ 1,000 บาทครับ ค่าบริการของเดือนสิงหาคมโอน 15 กันยายน 65 1,000 บาทและค่าป่วยการเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ 65 นะครับเดือนกันยายน 65 โอน 14 ตุลาคม 65 นะครับ ส่วนค่าบริการของปีงบประมาณ 2566 เป็นค่าบริการอสม.ของเดือนตุลาคม 65 12 เดือนจนถึงเดือนกันยายน 66 นั้นรอการประกาศปฏิทินการโอนจากกรมบัญชีกลางนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ